ไม่มีน้ำตาล ใช้คาเฟอีนธรรมชาติ กลิ่นลิ้นจี่ มีความซ่าของโซดา ซ่าสดชื่น ตื่น เย่
ปรับครม.ใหม่แล้วก็มีรองนายกชุดใหม่เนี่ยนะคะก็ต้องมีการประชุมเพื่อแบ่งงานวันนี้ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์บอกว่าที่ประชุมครม.มอบหมายงานให้รองนายกปฏิบัติราชการแทนนายกรวมถึงกรณีที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่อยู่หรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้หรือไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งโดยมีคำสั่งนายกดังนี้ค่ะข้อที่หนึ่งกรณีที่นายกไม่อาจปฏิบัติราชการได้มีรักษาการนายกรัฐมนตรีลำดับดังต่อไปนี้นะคะลำดับที่หนึ่งเป็นคุณภูมิธรรมลำดับที่สองเป็นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะลำดับที่สามเป็นคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังรองนายกและรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะคะคุณลำดับที่สี่คุณอนุทินลำดับที่ห้าพลตำรวจเอกพัชรวาทลำดับที่หก คุณพีรพันธ์ค่ะ
นะครับในส่วนที่สองนะฮะการระหว่างรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีผู้รักษาราชการแทนข้างต้นจะสั่งการใดเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและการอนุมัติงบประมาณอันอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีได้แต่ต้องได้รับความเห็นชอบนะครับจากนายกรัฐมนตรีเสียก่อน ส่วนทางด้านคุณเกณิกาอุ่นจิตนะฮะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็แถลงถึงการแบ่งงาน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างๆดังนี้นะครับ โดยคุณภูมิธรรมนะฮะก็จะกำกับดูแลกระทรวงกลาโหมกระทรวงเกษตรกระทรวงดิจิทัลนะฮะกระทรวงพาณิชย์สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีกรมประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะ
คุณสุริยะฮะ
งานหนักอยู่นะพี่อ้วน งานหนักนะ
งานเยอะงานหนัก
อืม
ฮะคุณสุริยะกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงคมนาคมกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณสุขสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักงานราชบัณฑิตยสภาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ คุณพิชัยฮะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยกำกับดูแลกระทรวงการคลังกระทรวงต่างประเทศและสำนักงบประมาณ
ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับกำกับดูแลกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานและศึกษาธิการเหมือนรองนายกจะดูงานตาม
พรรคของ
ตามกระทรวง
พรรคการเมือง
ใช่
ตัวเอง
อ่านะฮะ
ใช่อันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะพลตำรวจเอกพัชรวาทฮะก็จะดูพม
ค่ะ อ่าพมไปด้วย
ฮะเพราะว่าพมไม่มีรองนายกใช่ไหมฮะแล้วก็มีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณพีรพันธ์ครับจะกำกับดูแลกระทรวงพลังงานกระทรวงยุติธรรมด้วยอันนี้ก็โยกโยกมาตั้งแต่คราวที่คราวที่แล้ว
ค่ะ คุณ
ครับ
ใช่ไหมคุณพีรพันธ์จะดูกระทรวงยุติธรรมยกเว้นกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะมีกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการ
สมศักดิ์
นะ
กฤษฎีกา
ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณจักรพงษ์แสงมณีได้รับมอบหมายให้ดูแลสำนักงบประมาณ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสำนักงานรัฐบาล พัฒนาดิจิทัลคุณพิชิตชื่นบานนะครับกำกับดูแลสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานเลขานะครับ นายกรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรวมไปถึงสำนักงานราชบัณฑิตยสภา คุณน้ำนะครับจิราพรสินธุไพรกำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคบริษัทอสมทจำกัดมหาชนและกองทุนหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
นี่คือในส่วนของสำนักนายกนะ
ค่ะ
รัฐมนตรีสำนักนายก
ค่ะก็ได้เห็นภาพรวมกันไปนะคะว่าใครดูแลกำกับ หน่วยงานไหนบ้าง ส่วนเรื่องของ กลาโหมค่ะวันนี้ทางด้านนายกเศรษฐามีการพูดถึงกรณีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเพื่อสกัดการรัฐประหาร บอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกับคุณสุทิน เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่มหาสารคามคุณสุทินติดภารกิจไปประเทศมาเลเซียค่ะอยากสอบถามดูเหมือนกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะยังไม่เห็นข้อเสนอและร่างกฎหมายดังกล่าวเลยผู้สื่อข่าวถามว่านายกสนับสนุนร่างกฎหมายเพื่อสกัดการรัฐประหารใช่หรือไม่คุณเศรษฐาบอกว่าอะไรที่เป็นการส่งเสริมการปกครองและประชาธิปไตยก็สนับสนุนเต็มที่แต่เรื่องการให้อำนาจนายกรัฐมนตรีของมติครม.ในการสกัดรัฐประหารยังไม่ทราบรายละเอียดและข้อเท็จจริงขอดูรายละเอียดก่อน
นะส่วนความกังวลว่าจะเป็นการกระตุกต่อมกองทัพหรือไม่เนี่ยนะฮะคุณเศรษฐากล่าวว่าไม่ทราบและยังไม่เห็นรายละเอียดแต่เชื่อว่าโดยส่วนตัวมีความสัมพันธ์ที่ดีและเชื่อว่ากองทัพมีความตั้งใจดีที่จะช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ อันนี้มันเกิดมาจาก ตรงไหนนะคะ
ก็จากวันนี้พอดีว่าคุณสุทินไม่อยู่เขาถ่ายรูปร่วมกัน ใช่ไหมฮะตอนเช้าเข้าใจว่าคุณสุทินไม่ได้ถ่ายด้วยเพราะว่าติดภารกิจคนก็เลยถามว่าแล้วคุณสุทินที่ยังอยู่เนี่ยเพราะมันเพราะคนเขาคิดว่ามาจากเรื่อง เสนอร่างพรบสกัดรัฐประหารนะที่ร่างพรบระเบียบจัดระเบียบกระทรวงสภากลาโหมอะไรเนี่ยตัวเนี้ย ก็เลยผู้สื่อข่าวก็เลยก็จ้องอยู่ว่าแปลว่าภารกิจหลักที่คุณสุทินยังอยู่เนี่ยคือเรื่องนี้ใช่ไหมสกัดรัฐประหารก็เลยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโฟกัสที่ทำให้ผู้สื่อข่าวเขาถามคุณเศรษฐา
อืม
เพื่อจะดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพยังแข็งแรงอยู่ไหมซึ่งคุณเศรษฐาก็บอกว่าตอบว่าไม่มีอะไรในกอไผ่
อืมแล้วก็ในส่วนของตรงนั้นคุณสุทินก็ยังไม่ได้ส่งอะไรมา
ยังแต่ก็เป็นเรื่องที่ถ้าขับเคลื่อนก็ดีฮะเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาหลักจริงแม้ว่าอย่าไปคิดว่ามันจะสกัดรัฐประหารได้
ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกันหรอก แต่ว่ามันหมายถึงอำนาจของพลเรือนในการควบคุมกองทัพด้วยอาจจะทำให้กองทัพทันสมัยใหม่ได้มากขึ้นไหมไม่เป็นรัฐอิสระปราศจากการเชื่อมโยงกับประชาชนอันนี้ใช่
อืม
ตัวพรบนี้การแก้ไขพรบนี้มีผลอย่างนั้นมากกว่า
อืม
มีผลต่อประสิทธิภาพในการบริหารภาครัฐมากกว่าเรื่องการสกัดรัฐประหาร
อืม ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวถามคุณเศรษฐาเรื่องข้อเสนอแนะการได้มีข้อเสข้อเสนอแนะการทำงานอะไรเป็นพิเศษแก่รัฐมนตรีใหม่หรือไม่คุณเศรษฐาบอกว่าไม่มีแต่ช่วงก่อนถ่ายรูปหมู่เมื่อเช้าได้ขอบคุณรัฐมนตรีชุดเก่าที่ทำงานกันมาอย่างเคร่งครัดส่วนรัฐมนตรีใหม่ก็ขอให้ไปดูนโยบายและโครงการต่างๆที่รัฐมนตรีคนเก่าทำไว้ อะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนให้ดำเนินการต่อไปอย่างเคร่งครัด
นะ
ถามว่าครม.นี้เหมือนจะให้พรรคร่วมรัฐบาลยึดกระทรวงก็พุ่งเป้าไปที่กระทรวงเกษตรคุณเศรษฐาบอกว่าอย่ามองอย่างนั้นเลยไม่ใช่หรอกเรามองที่ผลงานมากกว่าอย่ามองว่าเป็นการยึดกระทรวงหรือยึดอำนาจอะไรที่เราบริหารจัดการได้เพื่อลดภาระประชาชนหรือแก้ไขปัญหาให้ประชาชนก็ต้องทำ
นะ
นี่เป็นจุดมุ่งหมายและแนวทางการบริหาร
นายกก็ใจเย็นมากอันนี้ขอต่อมาจากพี่ชูเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าไอ้ตัวกฎหมายดังกล่าวเนี่ยน่าจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยผมว่าอีกเรื่องหนึ่งพี่อารมณ์กวนน้ำให้ขุ่นของบรรดานักข่าวเนี่ย คือคือผมรำคาญจริงนะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้การรัฐประหารมันได้รับความชอบธรรมเนี่ยเพราะว่าทัศนคติของการรับ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะในการตั้งคำถามแล้วก็การเฟรมประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันทำให้คนเป็นประชาชนเป็นปฏิปักษ์กับนักการเมืองผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะในอีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะหยุดยั้งรัฐประหารเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องทำให้ประชาธิปไตยลงหลักปักฐานมันต้องช่วยกันทุกฝ่ายในฝ่ายของนักการเมืองในภาคประชาชนเนี่ยในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยมันเข้มแข็ง และให้รู้ว่ามันฟังก์ชันฟังก์ชันโดยเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่ามันดีกว่าทหารมาแน่ๆมันถึงจะนำไปสู่การเปลี่ยนทัศนคติและหยุดยั้งการทำรัฐประหารได้เนี่ยแต่ละคำถามที่อ่านมาถามนักการเมืองแต่ละคนเนี่ยเป้าหมายคุณคืออะไรฮะ
เพราะ
คุณไม่ได้ต้องการคำตอบนะในอีกด้านหนึ่งคุณกำลังสร้าง perception อะไรบางอย่างให้กับประชาชนอยู่หรือเปล่าเหมือนว่าถามแล้วที่พูดมาก็ต้องโกหกแน่ๆที่พูดมามันก็ต้องไม่พูดความจริงแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปไกลถึงขนาดนั้นน่ะ หรือแฮปปี้ชอบมีนายกแบบปากล้วยใส่บ้างใช่ไหมให้ไปนั่งคุกเข่าร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบแบบนั้น
ลืมไปแล้ว ผมว่าลืมไปแล้ว
ฉีดแอลกอฮอล์ใส่ตาใส่หน้าอะไรชอบแบบนั้น
ลืมทั้งการเคลื่อนไหวปีห้าสอง ห้าสามของคนเสื้อแดงลืมทั้งปีหกสาม หกสี่
อืม
ผู้สื่อข่าวลืมไปแล้วว่า ไม่ว่าจะ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคุณไม่ชอบอะไรยังไงมีความ แบ่งสีแบ่งอะไรกันยังไงเนี่ยก็ยังดีกว่ารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารซึ่งตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย
อืม
อ่า มันธรรมดามากของการเมืองไทยที่มันเป็นอย่างนี้มา ยี่สิบ ปีมันจึงเป็นแบบนี้ทุกวันนี้ บ้านเมืองมันจึงเป็นแบบนี้ทุกวันนี้เพราะมันเกิดจากความไม่ไว้ใจนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเป็นชนชั้นล่างเสมอในภาคการเมือง
อืม
เอ่อรองจากกองทัพก็ยังมีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย รองจากผู้ว่าการก็ยังมีองค์กรอิสระอีกเยอะแยะเลยทุกอย่างเป็นอิสระหมดเพื่อจะไม่ให้ฝ่ายการเมืองซึ่งมาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชน มีอำนาจเหนือ ทั้งหมดเนี้ย ฝ่ายการเมืองที่มาจากนักคือพูดง่ายนักเลือกตั้งเนี่ยมันอยู่เป็น layer สุดท้ายเลยเป็นชั้นสุดท้ายเลยของงานการเมือง
นะ เราทำอย่างนี้ได้ไหมพี่ผมถามหา ที ดี ไอ World อะไรอย่างเงี้ยนะ เราหา World คนดี World ให้เขาดีไหม สักที่หนึ่งร้อยเขาไปอยู่กันเอง
นี่แหละปัญหาคือมันจะไม่สามารถมีคนดีอย่างนั้นได้ในความเป็นจริงเพราะว่าคุณตรวจสอบได้อยู่ฝ่ายเดียว
ได้ไหม อืม
กลไกและสถาบันทางการเมืองเนี่ยมันมีขึ้นมาเพื่อตรวจสอบนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งแต่มันตรวจสอบผู้ว่าไม่ได้เลย
พี่ชูอย่าเครียดดิ
ตรวจสอบผู้ว่าแบงค์ชาติไม่ได้ตรวจสอบทหารไม่ได้ เพราะ มันควบคุมหมดเลย
อืม
มันปลดไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วก็มีภาพคนดีเพราะเขาไม่มีเขาเรียกอะไรสถาบันทางการเมืองที่จะตรวจสอบเขาอย่างนักการเมืองจากการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เท่ากันมันไม่ดุลกัน
นะพี่ชูอย่าเครียดเดี๋ยวผมแค่บอกว่าอยากให้คนเหล่านี้เขาไปกองอยู่รวมกันเองแล้วดูว่าปกครองกันเองแล้วจะเป็นยังไง ด้วยคนดี
คือ อันนี้มันเป็นหลักใหญ่เลยนะไอ้เรื่องคนดีอ่ะมันไม่เครียดไม่ได้นะมันเป็นแบบโหคนมันเชื่อเรื่องคนดีคนชั่วนะ
ค่ะ
เออ
ทั้งที่จริงๆคนมันเป็นคนเท่าๆกันอ่ะมันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ที่คุณอยู่ในบทบาทไหนอ่ะ
หรือว่าจะอัดอั้นตอนตอนตอนแปดปีเก้าปีที่ผ่านมามันตรวจสอบเต็มที่ไม่ได้พอถึงรัฐบาลเลือกตั้งนี่คือตรวจสอบกันเต็มที่สำหรับนักข่าวนะ
คือเรา คุยเรื่องคนดีเนี่ยมายี่สิบปีแล้วมันหามันมันฝังรากลึกจริงๆนะเรื่องนี้มันเป็นไตรภูมิพระร่วงมากอ่ะมันเป็นเรื่องนรกสวรรค์จริงๆอ่ะมันเป็นวิธีคิดมันเป็น
อืมอืม
ดี เอ็น เอ ของคนไทยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้พรรคเดียวกันในกระทรวงเดียวกันก็ก็ตั้งคำถาม คนละพรรคสามคนในหนึ่งกระทรวงกระทรวงเดียวกันก็ตั้งคำถามอีกคุณภูมิธรรมต้องมาตอบคำถามเรื่องการทำงานร่วมกับรัฐมนตรีช่วยที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคิดว่าจะผลักดันงานของกระทรวงพาณิชย์ไปได้ไกลถึงแม้ว่าจะต่างกันถึงสามพรรคแต่ก็ไม่เป็นปัญหารอให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์ค่ะ
นะ ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เคยดูแลกระทรวงแรงงานมาก่อน คิดว่าจะให้ดูงานในส่วนไหนคุณภูมิธรรมกล่าวว่าความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นความสามารถกลางนะทุกคนมีศักยภาพในเรื่องนี้ก็สามารถบริหารได้ทุกกระทรวงส่วนรายละเอียดต้องพึ่งพาข้าราชการประจำซึ่งก็ต้องมาคุยกันนะครับเรื่องนี้การบริหารงานที่ดีคือการปรึกษาหารือกันส่วนเรื่องการแบ่งงานนะครับอยากหารือกับทั้งสามคนว่ามีศักยภาพตรงไหนและเชื่อว่านี่คือทีมพาณิชย์ไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่งและดีใจที่ได้คนเก่งนะครับสองท่านมาอยู่ร่วมกันนะฮะทั้งคุณสุชาติชมกลิ่นและคุณนภินทรนะครับศรีสับผาง
ค่ะคุณสุชาติมาจากรวมไทยสร้างชาติคุณณพินทร์มาจาก
คุณคุณ นะ นะ
ภูมิใจไทย
นะคุณสุชาติยังกล่าวเสริมนะครับดีใจที่ได้อยู่กับคุณภูมิธรรมนะส่วนเรื่องการทำงานต้องทำตามนโยบายของรัฐบาล อย่างหนึ่งนะพี่ชูวัฒน์
ก็ตอนนี้แต่ละกระทรวงยังไม่แบ่ง
อ่ายังไม่แบ่ง
เดี๋ยวเราตอนแบ่งชัดเจนก่อนเราจะมาดูว่ามันจะมีแรงกระเพื่อมไหม
ผมชอบอย่างนะพี่ไม่รู้นะเดี๋ยวคนทัวร์ลงแน่นอนแต่ผมก็ไม่แคร์นะ คือผู้ฝ่ายขวาเนี่ยพอบางทีเขาต้องมาทำงานผมคิดว่าเขามีวินัยอยู่ระดับหนึ่งนะ วินัยอ่ะ คือแบบอ่ะทำก็ทำทำเต็มที่ อย่างผมเห็นคุณอย่างรองโฆษกอย่างเงี้ยลูกสาวคุณ อ่าเดี๋ยวนะสุวรรณคีรีดูถ้าคุณอาจารย์ไตรรงค์เงี้ย
จารย์รัฐเกล้าคุณรัฐ
ค่ะคุณรัฐเกล้าเมื่อสัก
ชื่อคุณละเก้าเนี่ย
เกล้า
ครู่
อืม
ผมก็เห็นทำงานเข้มแข็งอ่ะ คือพอมันจำเป็นต้องทำอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันมีการปรับทัศนคติว่ามันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันอยู่ระดับหนึ่งอ่ะ ใช่ไหม
คืองี้
อืม
ชาวิโรจน์อันเนี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่เขาเป็นฝ่ายบริหารมาก่อนหรือทำงานบริหารอย่างเดียวไม่ได้เป็นฝ่ายค้านมืออาชีพลักษณะที่ไม่อยู่ในวินัยมันจะเกิดขึ้นจากฝ่ายค้านที่เป็นฝ่ายค้านมากกว่าฝ่ายบริหารอย่างเช่นประชาธิปัตย์
อืม มืออาชีพ อ๋อ นะ
แล้วมีนิสัยว่าเอาดีเข้าตัวชั่วใส่คนอื่นตัวเองขออภัยนะอดีตแล้วกัน
อืมอืม
ปัจจุบันยังไม่รู้เพราะเขาเปลี่ยนฟอร์มเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็จะรู้สึกว่าต้องเด่นเสมอหรือว่าจะต้องมีกูเท่านั้นที่เก่งกว่าคนอื่น
อืม อืม
เขาหาเสียงอยู่ตลอดเวลาชีวิตคือการเมืองหาเสียงอยู่ตลอดเวลาชีวิตไม่ใช่นักบริหาร
อืมอืมอืม
อ
อ่า
อ่า
ืม
อันนี้เราไม่พูดถึงก้าวไกลเพราะก้าวไกลยังไม่มีโอกาสบริหารถ้าเขาบริหารเขาอาจอยู่ในระดับมืออาชีพและมีวินัยก็ได้
ค่ะ
อืมอืม
อ่ะมีอีกคนหนึ่งมีกระแสข่าวเปลี่ยนตัวโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณชัยวัชรงค์คุณชัยก็บอกว่าไม่ขอออกความเห็นเรื่องนี้นะคะเนื่องจากยังไม่ได้มีการสื่อสารอะไรมาไม่ว่าจากนายกหรือใคร
เฮ้อ ประเด็นก็คือคุณไปถามคนที่มีข่าวหรือว่าจะโดนออกแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้คำตอบอะไรวะเขาก็ตอบแบบนี้ซ้ำๆเขาตอบได้แค่นี้แหละ
เขาดูอาการไงว่าไปที่อื่นหรือยังถ้าไปที่อื่นก็แปลว่าชัดเจนแล้ว
ใช่ไหม อ๋อเนี่ย
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะเพราะว่าคุณชัยก็บอกว่า มีคนมาทาบทามให้ไปทำงานอย่างอื่น
อืม
มีการพูดคุยและชักชวน
แต่ยังไม่ได้เป็น
อืม
ซึ่งเป็นแค่การออกความเห็นกันเท่านั้นยังไม่ได้มีการทาบทามอย่างเป็นทางการ
ทางการ
อืม
ก็แปลว่าเจ้าตัวก็อาจจะเตรียมไปไง
อ่า
เป็นงานด้านการเมืองแต่ยังไม่ขอบอกรายละเอียด
นะ
อืม
พี่ชูไปไหม
ก็ เรายังไม่รู้ว่าใครเป็นโฆษก
ใครจะมาเป็นโฆษกประจำสำนักนายก
นะ ใช่เพราะว่าไม่ได้ประกาศพร้อมครม.
พี่ชู พี่ชูไปไหม
เป็นตำแหน่งทางการเมือง
เอ๊ะหรือเป็นพี่ชูวัฒน์เอ๊ะหรือเป็นพี่แขก
พี่ชูเนี่ยแหละ
เหรอฮะ
เชียร์
อ๋ออุบไตนะ อุบกันมาจนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
แต่ แต่เคยได้ยิน
ผมผมผมเชียร์มาสิบสองปีที่ผมอยู่ที่นี่แล้วอะ
แต่เคยได้ยินชื่อคุณจิรายุอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าคุณสุทินไม่ขยับ่ไง
ใช ทีนี้คือพอคุณสุทินไม่ขยับเนี่ยคุณจิรายุก็เป็นโฆษกกลาโหมเหมือนเดิม
อ่าใช่ใช่ค
อือ
นะ
่ะมาที่
โอ้อยากเห็นหน้า
อยากเห็นใคร
อยากเห็นพี่ชูไปเชือดนิ่มๆบนหน้าจอ
ใครจะไปรู้
โดนเชือดนิ่มๆ
เฮ้ย ไม่ต้องห่วงบังคอยช่วยแบก
แต่มีคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอยากจะให้รวบรวมเหลือเกินว่าแต่ละคนที่ Voice เนี่ยไปที่ไหนบ้าง ไม่รู้จะรวบรวมยังไง
อืม เพราะว่ายังไม่มีใครทราบ
ผมเห็นอยู่คนเดียว
ใคร
เอ็น บี ที Connect
อ๋อนี่ไง
อ่ามีผมไปคนหนึ่ง นะ แต่ก็ทั้ง
เขาดิวมาก่อนแล้ว
ดิวมาพัก
ค่ะไม่เออ
ไม่งั้นมันจะโผล่ขึ้นมาไว้ยังไม่ปิดเลยไปแล้วเขาเตรียมอะไรกันล่ะเขาก็ต้องเตรียมมาก่อนที่ไว้จะปิดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะก็รอจริงๆมีมีหลายโปรเจกต์งานที่พูดตรงมีอยากร่วมกันทำผมก็อยากกลับไปทำกับพี่ชูจันพิษ
ครับ
ก็มีการคุยกันในหลากหลายมิติเนาะแต่ว่ามันต้องรออะไรนะ
ก็มันต้องดิ้นอ่ะ มันก็ต้องดิ้นรนกันอ่ะ
มันต้องดิ้นรนฮะไม่ได้หมายความว่าแหมมีราชรถมาเกยอะไรประมาณนั้นแต่ว่า
อ่า
ก็ต้องรอให้แบบ มันมันมันผ่านช่วงเวลาไปก่อนสักระยะหนึ่งเนาะฝุ่นมันเลิกตลบแล้วก็
ใช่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 อีกสักระยะหนึ่ง
เราจะได้มานั่งเคาะกันดีๆเพราะใจผมเนี่ยจะ happy มากเลยถ้ากลับไปทำ
เออ
สามยามอย่างเงี้ย
เปิดช่อง YouTube เนาะแล้วก็ให้คุณผู้ชม
ฮะ
เออ
ส่งความคิดเห็นมาเปิดรับบริจาคด้วยได้ไหม
ปัญหา ปัญหาของการปิด voice อันหนึ่งก็คือว่าสื่อเนี่ยมัน
ค่ะ
over supply มันเยอะไปหมดเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเปิดอีกเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไหมอันนี้ต้องประเมินแต่ว่าอย่างว่าแหละ
อืม อืมอืมเนี่ยมันต้องมานั่งคุยกัน
ซีกฝ่ายที่มีความเห็นแบบนี้นะมันมีน้อยมากภูมิทัศน์สื่อเนี่ยมันกลายเป็น
อืม
จะเรียกว่าอะไรสื่อส้มทั้งหมดเหรอ ไม่ได้ว่าส้มนะหมายถึงว่าสื่อที่มีแนวคิดแบบนั้นไปซะทั้งหมดแล้วไม่พยายามเข้าใจว่าฝ่ายรัฐบาลซึ่งก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ผม
มีข้อจำกัดอย่างไร
อืม ผมไม่เชื่อพี่ชูว่าทั้งหมดเป็นส้มทั้งหมด
อืม
หรือมีทัศนะเป็นต้น
ดุลมันเสีย มันไม่ทั้งหมดมันไม่ทั้งหมดหรอก
แต่แต่มันเพื่ออะไรรู้ไหม เพราะมันมันมีเพื่อไทยอยู่เป็นรัฐบาลไงลองถามว่าเพื่อไทยออกไปจากสมการเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าทุกคนจะปรับสมดุลได้ดีขึ้น
แต่ แต่เพื่อไทยใช้สื่อได้อย่างจำกัดไงเช่นคุณจะใช้สื่อช่องสิบเอ็ดคุณจะใช้สื่อช่องเก้ามันก็ดูจะแบบใช้ใช้ก็จะถูกคือถูกลดทอนถูกด้อยค่าความน่าเชื่อถือไปว่ากลายเป็นเชียร์รัฐบาลเชียร์รัฐบาลก็ไม่ได้เรื่องผิดอะไรนะฮะ
อ่าจำกัดใช่ใช่ อืม อืม
ค่ะ
ผมว่าหลักๆเนี่ยมันต้องพยายามทำความเข้าใจว่าฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งเป็นรัฐบาลเหมือนกันเนี่ยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกันเนี่ยเจอข้อจำกัดอะไร
อืม
แล้วโครงสร้างอะไรที่มันกำกับให้ฝ่ายประชาธิปไตยที่เป็นฝ่ายรัฐบาลทำงานไม่ได้
อืม
มากไปกว่าโจมตีที่คนว่าคนมันเลวคนมัน นายทุนอะไรอย่างเงี้ยมันมากกว่าตรงนั้นเนี่ยมันต้องดูว่าโครงสร้างอะไรกำกับให้ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งทำงานไม่ได้
อืม
เพราะต้องอย่าลืมว่าวันหนึ่งฝ่ายค้านอาจจะมาเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วคุณจะเจอโครงสร้างเดิมเหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมนั้นมันก็ต้องช่วยกันขยับและภูมิทัศน์สื่อที่พยายามจะทำความเข้าใจตัวนี้ มันไม่มี
อืม
มันมี voice ที่เดียวแล้วมันก็ปิดไป
อืม
ใช่ อ่ะ
นะ
มาที่
งั้นพี่ชูกำลังสรุปว่า เราต้องกลับมาพี่ สามยาม
อืม ก็ไม่รู้สิมันกลับมามันก็อาจจะต้อง มันต้องประเมินกันหลายๆอย่างหรือว่า
อืม
คือทางหนึ่งก็คือว่าถ้าไว้ปิดไปมันอาจจะทำให้ ฝ่ายประชาธิปไตยที่อยู่ในฝ่ายบริหารเนี่ยขยับ เนื้อตัวเพื่อจะต้องสื่อสารน่ะ
อ่า
ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่ามีตัวปี๊ดในการสื่อสารแทนแล้วอะไรเงี้ยพอปิดไปมันก็ต้องลองให้เขาโตอะ
เอานะพี่ชู นะมา มาเหอะพี่ชู เลี้ยงชาบูทุกมื้อเลยเดี๋ยวผมจะเลี้ยงชาบูทุกมื้อเลย
อะไรมา ผมก็ตายดิฮะตายเพราะชาบูอะฮะ ให้กินชาบูทุกมื้อนี่ตายนะฮะ
เอากลับมาที่ข่าวของเรานะคะยังอยู่ที่รัฐมนตรีใหม่ค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณพิชิตชื่นบานนะคะเปิดใจถึงการเข้ารับตำแหน่งว่าครม.มีมติมอบหมายให้ตัวเองเป็นผู้ตรวจร่างมติครม.รวมถึงดูข้อกฎหมายที่จะเสนอต่อนายกรัฐมนตรีก่อนเข้าสู่ที่ประชุมครม.
อืม
นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้กำกับดูแลหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใฝ่ฝัน
อ่ะ ก็คือทำ ฮะ
อยาก
เหรอฮะ
ทำ
หน่วยงานพระพุทธเนี่ยนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีน่าสนใจคุณวิชิตก็จะกลายเป็นทำหน้าที่เหมือนอาจารย์วิษณุในรัฐบาลที่แล้ว
อยาก ดูสำนักงาน
อ่า
ใช่
พระพุทธด้วย
สมัยก่อนมีอะไรก็ต้องถามอาจารย์วิษณุยุคนี้ก็ต้องไป
ใช่
ค่ะ
ถามคุณพิชิต
แต่ก่อนหน้านั้นจะเป็นคุณ
นะฮะ
โอ้โห
พวงเพชรที่ดูอยู่ใช่ไหมคะ
แต่อย่าไปเปรียบเทียบฮะลีลาของวิษณุนี่มัน รายครามจริงๆ
ลายครามจริงใช่ไหม
แกเก๋าจริงๆนะฮะตอบซะจนเคลิ้มอะฮะ
นะ
ค่ะ
นะ
มีภาษาภาษาที่ราวกับเป็นภาคส่วนของนิยายในการเมือง
อืมอืม
อ่า
นะ
อืม
ใช่คุณพิชิตบอกว่าค่ะได้ทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลมา
คุณ
หกถึงเจ็ด เดือนในตำแหน่งที่ปรึกษานายกดังนั้นจึงไม่ใช่คนใหม่ที่นี่แต่วันนี้แค่เปลี่ยนเก้าอี้แต่ก็ยังนั่งอยู่ในห้องเดิมเรื่องงานไม่ต้องเรียนรู้ใหม่
อืม
ขอให้สบายใจได้
นะส่วนงานแรกนะครับที่จะเริ่มต้นนะฮะทำในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือจะฟื้นฟูศูนย์ร้องเรียน ภายในสามสิบวันนะฮะให้เป็นรูปธรรมอยู่ภายใต้โครงการที่ทำเนียบนะครับ
โครงการทำเนียบช่วยได้
โครงการทำเนียบช่วยได้นะซึ่งจะทำให้ทำเนียบนะครับเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนและก็จะรับแจ้งเบาะแสอาชญากรรมทุกประเภท
ค่ะ
ส่วนประเด็นนะครับที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะครับคือคุณพิชุตระบุว่าทุกคนมีอุบัติเหตุในชีวิตได้แต่ก็เคยอธิบายชัดเจนแล้วว่าถ้าให้ความเป็นธรรมและไปศึกษาเรื่องราวต่างๆให้ดีพอก็จะทราบดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นคนไม่ดีอย่างที่ถูกกล่าวหาคนไม่กล้าเดินเข้ามาในทำเนียบ
น่าจะหมายถึงที่ถูกยื่นเรื่องคุณสมบัติ
ถุงขนมใช่ไหมเออ
ค่ะ
ฮะส่วนข้อสงสัยว่าได้รับตำแหน่งเพราะสนิทสนมกับคุณทักษิณ คุณพิชิตบอกว่าชื่อพิชิตเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยครม.เศรษฐาหนึ่งมายืนตรงนี้ได้เพราะความรู้ความสามารถการบริหารราชการไม่ใช่เรื่องเส้นสายไม่ใช่เรื่องพวกพ้องขอให้ทุกฝ่ายสบายใจได้
นะแล้วเมื่อถามนะครับหากใครมาวิพากษ์วิจารณ์นะคุณสมบัติหลังจากนี้จะไม่ฟ้องใช่หรือไม่ที่มันคำถามยังไงในนักข่าวเนี่ยนะคุณพิชิตระบุว่าเมื่อได้กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนา
โอ้
สิ่งที่ดีที่สุดคือการให้อภัยอโหสิกรรม
ค่ะ
อนุโมทนาบุญนะแต่วันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับตนเองและขอให้ดูการทำงาน
งั้นฟังเสียงคุณพิชิตสักหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ถ้าผม เป็นคนไม่ดี นะครับอย่างที่มีการกล่าวหากัน คนที่ชื่อพิชิตชื่นบานเนี่ย จะไม่เดินเข้าทำเนียบ ตลอดมาชีวิตผมที่ผ่านมาสิบกว่าปี หัวใจของผมเนี่ยนะครับ ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เป็นคนผิด ไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายทำให้ชีวิตผมยืนอยู่ได้ และยืนอยู่ได้ ด้วยการที่ความรู้ความสามารถ การมายืนอยู่ตรงนี้ถ้าผมไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีใครให้ผมมายืนแล้วครับ นะครับถ้ามาด้วยระบบเส้นสายระบบอะไรต่างๆเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ ผมทำงานกับท่านนายกรัฐมนตรีมาหลายท่านแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยวันนี้พูดจากใจกับสื่อ แบบพี่แบบน้องและผมขอนะครับขอ โอกาสประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับได้รับรู้เจตนาผมขอโอกาสให้ผมทำงาน นะครับขอเถอะครับขอโอกาสให้ผมทำงานผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยผมยืนยันในความรู้ความสามารถของผมครับ ทุกคนมีสิทธิ์คิด ถ้าเป็นผมถ้าผมไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีให้ไม่มีใครมาให้ผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ เรื่องการไปหาราชการแผ่นดิน ไม่ใช่เรื่องเส้นสาย ไม่ใช่เรื่องเอาพวกเอาพ้องแล้วตำแหน่งที่ผมมาทำอยู่เนี่ยนะครับผมดูแลสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีดูแลสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีราชบัณฑิตยสถานสำนักพุทธ องค์กรมหาชนเนี่ยถามว่าไม่รู้เรื่องเข้ามาทำไม ถ้าผมไม่รู้เรื่องพิชิตไม่เข้ามาครับในเมื่อผมอยู่ดูแลสำนักพุทธนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือการให้อภัย การอโหสิกรรม โมทนาบุญ
ค่ะอโหสิกรรม
นะ
<laughs> ค่ะไปดูค่ะ
จริงๆคุณพิชิตก็บอกว่าใครมีข้อสงสัยอยากยื่นอะไรก็ยื่นไป แล้วผมคิดว่าก็ทำให้มันหายข้อสงสัยตรงนั้นแหละมันถึงจะ
อืม
ชะงัดเด็ดขาด
อืม
ครับแต่
ไม่งั้นก็จะ
ค่ะ
ว่าบทบาทเจ็ดเดือนที่ผ่านมาคือจริงๆคุณพิชิตเนี่ยมีชื่ออยู่ในครม.เศรษฐาหนึ่งอยู่แล้ว
เป็นปัญหา
ใช่
แล้วบทบาทเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็ยังทำงานด้านกฎหมาย
อืม
อืม
ห้องทำงานก็ห้องเดิมที่คุณพิชิตบอกแปลว่า
นะฮะ เหรอ
เจ็ดเดือนที่ผ่านมาคุณพิชิตพิสูจน์ตัวเอง
ทำงานได้ใช่แล้วมันเป็นงานเอกสารเท่าที่เราเห็นเนี่ยสำนักนายกสำ
พอสมควรแล้ว
คณะรัฐมนตรีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นงานเอกสารเนี่ยการการกรองเอกสารด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
ฮะ
ก็ต้องใช้คนที่มีศักยภาพระดับหนึ่งแหละไม่งั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
ฮะไปที่คุณจักรพงศ์บ้างฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะในฐานะกำกับดูแลสำนักงบประมาณก็บอกว่าไม่ได้หนักใจอะไรนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำงานกับคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกและรัฐมนตรีคลังมาแล้วในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมก็พอจะเข้าใจในวิธีการทำระบบงบประมาณส่วนงบปีหกแปดเนี่ยจะมีเวลามากขึ้นเนี่ยจะทำให้สามารถจัดทำนโยบายของรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นด้วยเนื่องจากช่วงที่นี้ช่วงที่รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยปกติการทำงบประมาณจะทำตั้งแต่เดือนมกราปีหกเจ็ดเข้ามาเดือนกันยาทำให้เสียเวลาไปพอสมควรจึงต้องรีบเร่งออกมา
ค่ะผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลหรือไม่ที่ฝ่ายค้านจัดทำงบประมาณเงาเอาไว้
นะ
คุณจักรพงศ์บอกว่าวิธีการทำงบประมาณมีหลายวิธีโดยจะยึดวิธีที่ได้ประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดส่วนทางฝ่ายค้านจะมีวิธีใดก็ต้องมานั่งดูกันหากสิ่งใดเป็นประโยชน์กับประชาชนก็พร้อมที่จะรับฟังค่ะ
งบประมาณเงาคืออะไรเหรอ
น่าจะเหมือนครั้งที่แล้วไหมคะที่ทางพรรคก้าวไกลเขาทำมาว่าถ้าเขามีงบเท่านี้เขาจะจัดสรรไปอะไร
อ๋อ
อันนั้นมันก็ตามนโยบายของพรรคก้าวไกลแต่ก็รอเป็นรัฐบาล
บ้าง
เขาเขาเล่นเกมเศรษฐีไงพี่ <laughs> เล่นเกมเศรษฐีรอไปก่อน
คืองง งบประมาณเงาแปลว่าอะไร
ไม่หรอกมันก็
อยากจะเสนอนโยบายตัวเองอย่างเป็น
นโยบายตัวเอง
อ่าใช้
รูปธรรมผ่าน
แล้วก็
งบประมาณแบบไหน
ตัวงบประมาณ
แล้วก็ดูว่าถ้ารัฐบาลเสนออะไรมาของเราดีกว่าไง
ใช่ใช่ใช่
ให้รัฐบาลดู
ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะทำอะไร
ก็ก็
เปรียบเทียบ
บ้าง
นโยบายคุณนี่เขาไม่ได้นะคือก็นโยบายนั้นมันจะต้องสะท้อนอะไรนโยบายเงาเนี่ยนะไอ้ไอ้งบประมาณเงาเนี่ยมันก็จะสะท้อนว่างบส่วนหนึ่งห้าแสนล้านต่อปีสามแสนล้านต่อปีจะหมดไปกับบำเหน็จ
กัน อ่า
ประชาชนใช่ไหมอ้าวแล้วที่เหลือมันเป็นยังไงเนี่ยก็จะได้หาเรื่องทำไมอ่ะคือคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะไม่ไม่คุณจะหาเงินมาจากไหนคือคือมันมีหลายเรื่องอ่ะคุณจะ
อืม พี่พี่ชูต้องเข้าใจเขาเขาไม่ได้คุยกับเราเขาคุยกับด้อมเขา
ถ้าหาเสียงก็เข้าใจ ก็ใช่แต่
ถูกไหม
คือมันควรจะต้องล้อกับเพื่อจะตรวจสอบใช่ไหมมันก็ควรจะต้องล้อกับงบประมาณของรัฐดิ
ไม่ใช่ตรวจสอบ ไม่ใช่ตรวจสอบผมถามบรรดานักการเมืองที่อยู่ในคณะกรรมาธิการต่างๆที่ดูเรื่องงบประมาณเนี่ยเขาแทบไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะครับ
ใช่ใช่ไม่ไม่แต่ว่าฝ่ายค้านมันควรทำมันควรจะตรวจสอบการทำงบประมาณของรัฐใช่ไหม
ไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้น ก็เขาไม่ทำไงเขาจะหล่อไงพี่พี่เข้าใจปะ
คือตั้งธงอย่างเดียวคือคือจะหาเสียงอย่างเดียวเหรอ
เออ เออรอบนี้พี่เห็นอะไรอ่ะ
คือคือต้องบอกว่างบประมาณเงาเนี่ยมันคือการหาเสียงว่าถ้าฉันเป็นรัฐบาลฉันจะเป็นอย่างนี้แต่นี่มันไม่ใช่เวลาหาเสียงไม่ใช่มันมันมันเป็นเวลาของการตรวจสอบรัฐบาล
อืม
เข้าใจไหมเขาเป็นฝ่ายค้าน
ผมผมผมเข้าใจพี่แต่พี่ก็ต้องเข้าใจว่า
ค่ะค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นแท็กติกที่พรรคประชาธิปัตย์เคยทำไง
เขามีรัฐบาลเงาอันนั้นเข้าใจได้ว่าประกบตัวต่อตัวอันนั้นเข้าใจได้แต่นี่เป็นงบประมาณเงา
วัน อ่าใช่ใช่ พวกวานาบีทั้งหลายอ่ะ ก็เหมือนกันวานาบีเหมือนกัน
คุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็กล่าวถึงเรื่องของการนัดคุยเรื่องเวลาเรื่องการอภิปรายต่างๆแต่ว่าเขาบอกว่าการจัดทำงบประมาณครั้งนี้ถือว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ยทำงบด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเพราะว่างบหกเจ็ดเนี่ยมันต่อเนื่องมาจากรัฐบาลคุณประยุทธ์ดังนั้นการอภิปรายในเนื้อหาพรรคก้าวไกลบอกเลยว่าเข้มข้นมากขึ้นแน่นอน
อืม นะ
เพราะมีสาระที่ต้องพิจารณามันมีงบประมาณที่งอกเพิ่มออกมาด้วย
ครับเต็มที่ฮะ ลุย
ตรวจสอบนะ
ลุย
ใช่ใช่
ใช่ไหมตรวจสอบได้
ตรวจสอบเลย
นะ
ถูกต้อง
ค่ะ ขอมาที่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องราคาดีเซลก๊าซ แอล พี จี ไฟฟ้าหน่อยนะคะคุณเศรษฐามีการให้สัมภาษณ์หลังประชุมครม.ว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพลังงานเสนอมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแก่ประชาชนค่ะสามมาตรการหลักคือตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินสามสิบสามบาทต่อลิตรราคาปลีก แอล พี จี ที่ระดับสี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถังขนาดสิบห้ากิโลกรัม ลดค่าไฟฟ้า สิบเก้าจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน
นะเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการดูแลกองทุนน้ำมันนะครับรัฐบาลยังคงจะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินสามสิบสามบาทต่อลิตรหรือไม่คุณเศรษฐากล่าวว่าจะใช้กองทุนน้ำมันไปก่อนนะครับหากไม่พอก็จะนำงบกลางมาใช้นะครับโดยกระทรวงพลังงาน จะแถลงนะครับผลการดำเนินงานต่อไป
ค่ะซึ่งคุณค่ะ
ครับไอ้ตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันตอนเนี้ย
อืม
น้ำมันดีเซลมันยังไม่ถึงสามสิบสามบาท
อย่าง
ค่ะ
แปลว่าเขาเพิ่มเพดานการตรึง
อืม ครับ
อ่าก็ผ่อนคลายความ
ผมเพิ่งไปเติมมาวันนี้สามสิบเอ็ด จุดสี่ นะอันนี้ปั๊มเชล
อืมฮึ
อ่า
เชลมันแพงกว่าอยู่แล้วใช่ไหมอ่า
แพงกว่าอยู่แล้วครับ
ของปตทจะถูกกว่าเพราะว่ามันเป็นนโยบายของรัฐใช่ไหมก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อพูดง่ายๆว่าอันนี้เป็นสัญญาณว่าเขาจะขึ้นราคาน้ำมัน
อืม
ถูกไหมแต่เขาบอกอยู่แล้วเขาจะทยอยขึ้น
ใช่ฮะ
อืม
นะ
ไม่ได้พรวดเดียว
อืม
อ่าฮะ
อ่ะก็ที่ราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน สามสิบสาม บาทต่อลิตร ระยะเวลาคือ คือ ยี่สิบ เมษายนไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ส่วนการตรึงราคาขายปลีก แอล พี จี ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมเนี่ย ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน ส่วนการให้ลดให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนเนี่ยระยะเวลาดำเนินการคือพฤษภาถึงสิงหาคมเลยนะคะ
อืม
สี่ เดือน คาดว่าใช้งบสำหรับดำเนินการทั้ง
นะ
สาม มาตรการรวมทั้งสิ้น แปดพันสามร้อย ล้านบาท
นะเข้าใจว่าเป็นมาตรการไฟฟ้านี่เหมือนเดิม
อืม
ก็คือเดิมเคยช่วยเหลือไปยังไงก็ขยายเวลานะครับในการให้ความช่วยเหลือต่อ
ค่ะ ราคาน้ำมันวันนี้นะคะอออยู่ที่ เดี๋ยวนะดีเซลอยู่ที่ สามสิบจุดเก้าสี่ ค่ะ โซฮอล อี แปดสิบห้า สามสิบเจ็ดจุดสี่เก้า อี ยี่สิบ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่
อืม
เก้าหนึ่ง สามสิบเก้าจุดสองแปด เก้าห้า สามสิบเก้าจุดแปดห้า เบนซิน สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ นะคะอืม
นะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ ก็ ขยับขึ้น ห้าสิบ สตางค์
ครับเพราะนั้นอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกว่าดีเซลถึงสามสิบสาม
อ๋อขยับลงขออภัยขยับลงขยับลง
อย่างอย่าง
อ่าอย่าเพิ่งบอกว่าดีเซลถึงสามสิบสามแล้ววันนี้ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ อืม
วันนี้ยังอยู่ที่ สามสิบจุดเก้า เพราะนั้นเดือนหน้าก็อาจจะปรับขึ้นห้าสิบตังค์เดือนต่อไปก็จะปรับขึ้นจนกระทั่งชนเพดานในเดือนสิ้นเดือนกรกฎาคมสามสิบสาม
ค่ะ
ครับ
แต่หวังว่าราคาน้ำมันจะลง
อืม
โอ้แต่ราคาน้ำมันลงมันก็คงไม่ไล่ลงหรอกพี่เพราะว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเอาส่วนที่ติดลบ
ใช่ มันจริงๆมันเกินเกิน เกินไกลเก่าสามสิบสามมานานแล้ว
ใช่ไหม อ่าก็ต้องเอาส่วนที่ติดลบในกองทุนเนี่ยกลับเข้ามาอีก
ที่ควรจะเป็น มาโปะ
อืม
นะแต่ก็หวังว่าอยากให้โครงสร้างน้ำมันในตลาดโลกลดลงเร็วๆก่อนที่จะขึ้นอีกทีหนึ่งในช่วงหน้าหนาวนะครับในโลกตะวันตก
อืม อ่าพักกันอีกครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ามาพูดถึงเรื่องของข้าวในโครงการรับจำนำข้าวเมื่อวานเห็นมีดราม่าว่าโอ้โหต้องล้างข้าวถึงสิบห้าน้ำเลยเหรอเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ